มาต่อภาคสองการทำสไลม์สูตรสูตรแชมพูนะคะ ใครยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งก็กลับไปดูภาคหนึ่งได้นะคะ อ๋ออ๋ออืมนี่มันจะก็เป็นสีชมพูอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะถ่ายเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้ยถ่ายไม่ชัดนะคะ แล้วก็จะถอยลงมาหน่อย นะคะ มันก็จะเริ่มเป็นก้อนแบบนี้ ให้มันมันก็จะเริ่มแบบหนึบๆนะคะ เราจะ ลองใส่ไปเพิ่ม อืม อันนี้คือเราหมักไว้แล้วนะ มันที่จริงเราหมักไว้สองอันแต่อีกอันนึงน้องเราขอไปนะคะ ก็เหลือเหลือก็ปุกเดียว น้องเราขออันที่แบบหมักไว้แบบมันเหลวเป็นน้ำแล้วอ่ะ น้องเราขอไป เราก็จะกลับมามุมเดิม มุมเดิมนะคะ อาชา อืม มันไม่ค่อยถนัดเลยนั่นเอง ถ้างั้นเราก็จะถ่ายเป็นแบบมุมเดิมเลยนะคะที่เราถ่ายไว้ตอนแรก นะ จะถ่ายเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขอไปปรับกล้องก่อนนะคะ โอ เค กล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะกล้องมันไม่ค่อยดีแล้วอะค่ะ มันก็จะเบลอ นี่ก็จะเริ่มเป็นกล้องแล้วนะคะ ฉันก็ลืมเอาขาตั้งกล้องไว้ก็ตายแล้ว นะคะ มันก็จะเป็นแบบออกมุกมุกอะสวยมากเลยค่ะ คือมัน ยืดด้วยนะ อันนี้คือยังจับไม่ได้นะ คือมันยังติดอยู่ เอ้ย ก็จับได้นิดนึงนะคะ แต่มันจะติดมือ เป็นแบบเหมือนเมือกอะ เมือกหอยทากสีขาวอะค่ะ เรายังคนไม่เป็นนะ กลิ่นก็ยังหอมอยู่เหมือนเดิมนะ เราอยากเล่นแล้ว เราก็จะทำอันเดียวนะ เพราะว่า วันนี้เราก็ต้องรีบไป ที่เราทำภาคสองเพราะว่า เดี๋ยวไอ้นี่มัน เดี๋ยว เพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายอันเดียวใช่ไหมอ่ะ มันก็จะมีคลิปไม่เยอะและคนดูก็จะน้อย เราก็ต้องถ่ายสองคลิป ให้มันดูน่าติดตามหน่อยค่ะ คือเราบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิดคนไหนที่ยังทำแบบ channel ใหม่เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องแบบให้ปรับให้สวยงาม ไม่ต้องการแบบนั้นหรอกค่ะ แต่ว่า ไม่เท่ากับเนื้อหาที่อยู่ข้างในเรื่อง ในคลิปนั้นเอง จับได้ยังอะนะคะ มันก็จะดูน่าดูถ้าเกิดมีเนื้อหาแล้วก็ชื่อคลิปที่น่าสนใจนะคะ เรา เดี๋ยวเรามาแป๊บหนึ่งนะคะ ขอแป๊บนึงนะคะ โอเค เราก็จะมาทำต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอไปปิดเสียงทีวี หรือว่าอาจจะมีแบบเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยเป็นหรือยังก่อนที่ออกมาก็ต้องจิ้มก่อนนะคะ อุ้ยมันนิ่มจิ้มฟินมากเลยค่ะ โอ้ยยืดด้วยแต่ก็ยังติดมืออยู่ นิดนึงนั่นเอง อาจจะไม่เห็นหน้าเรานิดนึงนะ คือเรา คือความที่เราอยากให้มันแบบเร็วๆ เราก็จะดูตอนยืดกันเลยนะคะ ชึบ เราจะปรับมาอย่างนี้นะ อุ้ยทำไมกล้องมันเบลอจังวะ เราก็จะ ยืดกันให้ดูเลยนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ สีมันก็จะสวยมากๆเลย เห็นชัดไหมอ่ะ มันก็จะสีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะยืดได้ยาวมากเลย นี่นะ แล้วก็ออกมาเล่นกัน ได้ยังวะ อุ้ย ได้ไหมเนี่ย เราต้องลองดูก่อนนะคะ ว่ามันไอ้นี่ เอาออกมาเล่นได้หรือยัง เพราะว่าถ้าเกิดยังเอาออกมาเล่นได้ แล้วมันติดพื้นไม้ก็โดนแม่ด่าไป แต่เราว่าไม่น่าจะติดอะ เออ มันไม่ติดจริงด้วยค่ะ โอ้ซาสตี้ เรามาดูมุมเดิมก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เห็น เอ้ย มันจะไม่เห็นนะคะ มันก็อาจจะเบลอนิดนึง เอ้ย โอเค เรา เราก็ทำเสร็จแล้ว เออ แล้วก็มีที่ทำสไลม์อันนึงนะคะ เป็นสูตรน้ำลายเอเลี่ยนเหมือนกัน แต่ว่ามัน มันทำไม่สำเร็จแล้ว อันนั้นก็พังเลยค่ะ อุตส่าห์ใช้กาวตั้งเยอะ พอทีใช้กาวน้อยๆนะคะ มันเสือกเป็นค่ะ เห็นไหมล่ะคะ โลกมันก็เป็นอย่างนี้ ไม่ยุติธรรม นี่นะคะ โอ๊ย เวยละ มันนุ่มมากเลยค่ะ เหมือนสูตรเยลลี่ที่เราเคยทำแต่เราไม่ได้ลง YouTube นะคะ เราไม่ได้ลงคลิป เพราะว่า เออ เพราะอะไรวะ ไม่มีข้อแก้ตัวเสียแล้ว ตอนนั้นเรายังไม่ทันลงนะคะ ตอนนั้นมันแบบไม่ว่างนั่นเอง ที่จริงก็ว่างอยู่แล้ว แต่ขอหาข้อแก้ตัวให้ท่านผู้ชมไม่ว่ากัน ไม่คอมเมนต์ด่าเนี่ยนะคะ เราก็จะเอานี่ลงไป หย่อนลงไปค่ะ เราก็จะ เออ แล้วก็จะมาถ่ายแบบให้มันดูว่าสีมันมุก แล้วก็เป็นสีชมพูนะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก็จะมาดูตอนจิ้มกันนะ จิ้มไม่ค่อยฟินเลยอะ แต่มันก็นุ่มมาก อาจจะแบบเสียงอาจจะฟินนิดนึงนะ แล้วก็มาดูตอนแผ่บางกันเลยค่ะ เชื่อ แต่ก็ยืดได้มาก แผ่บางไม่ได้หรอวะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายแบบอีกรอบ ถ่ายแบบที่เดิมเหมือนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมาดูตอนแผ่บ้าง โอ๊ย อืม อืม นะคะ มันก็จะแบบ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน น่า ทุกคน ก็ลาก่อนนะคะ เราต้องไปสระบุรีแล้วพ่อเรามาแล้วนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ถ้าเกิดอยากให้ลงคลิปทำสไลม์สูตรไหนก็ส่งมานะคะ แล้วก็ส่งวิธีทำด้วยนะ เราก็จะมาทำให้ทุกคนดู ถ้าเกิดเราไม่ว่างจริงๆ เราก็จะไม่ตอบคอมเมนต์หรือว่าอ่าน และถ้าเกิดเราว่างเราก็จะตอบคอมเมนต์นะคะ คือถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวอะไรก็ได้นะคะ ยกเว้นขนมญี่ปุ่น อะไรแพงๆที่คุณชอบเล่นกัน ขนมญี่ปุ่น เบียร์ชินจัง อะไรพวกนี้นะคะ ก็ไม่ต้อง อย่าเพิ่งคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเราก็จะลงเอง เพราะ อุ๊ย สวยมากอะ เพราะว่ามันจะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปบ่อย แล้วถ้าเกิดไปเซ ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ บุรพา บุรพาสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ วังบุรพา เซ็นทรัลวังบุรพาหรือเปล่าเราจำไม่ได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดเรามีเวลานะคะ เราก็จะถ่ายคลิปตอนที่เราไปซื้อของเล่น คือตอนแรกเราก็ไปแล้วล่ะที่เรารีวิวลงใน YouTube นะคะ รีวิวคิตตี้ที่มันเป็นสมูท สมูทตี้รสพีชแล้วก็ขนมพีชนะคะ เป็นแบบมีเบชินจังด้วยเราจำได้เราลง แล้วก็เป็นขวดนะขวดน้ำอันนี้เราไม่ได้ลง คือเราลืมนะคะ เป็นขวดน้ำแก้ว เราลืมลงนะ เราอาจจะลงหรือว่าไม่ลงไม่รู้นะคะ เราลืม มันแบบ เราก็ต้องขอลาก่อนไปจริงๆแล้วล่ะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม